おはようございますね。先生のうんです。ทับแก้วโยจิเอ็นเด教えていますね。今日はパンダ、ウサギ、コアラを歌いましょうね。いちねん生です。สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านนะคะ แล้วก็เด็กๆทุกคนด้วยนะคะ คลิปที่แล้วนะคะ เด็กๆได้เรียนรู้ในเรื่องอะไรเอ่ยหนูคือใครนั่นเองนะคะ ในเรื่องเพศชายและเพศหญิงนะคะ อย่าลืมกลับไปทบทวนคำศัพท์นะคะ แล้วก็ฝึกพูดบ่อยๆนะคะ เด็กๆก็จะเก่งขึ้นค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะเซนเซจะมาสอนร้องเพลง แพนด้าอุซกิโคล่านั่นเองนะคะ เดี๋ยวเซนเซจะร้องให้ฟังก่อนหนึ่งรอบนะคะ แล้วเด็กๆค่อยร้องตามอีกหนึ่งรอบนะคะ勉強しましょうね。せーのおいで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 パンダパンダおいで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 うさぎうさぎおいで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 コアラコアラパンダうさぎコアラเดี๋ยวเรามาฟังคำแปลไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เด็กๆยกมือขึ้นมาเลยนะคะ แล้วโบกไปซ้ายโบกไปขวานะคะ せーのおいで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 パンダパンダอันนี้คือหมีแพนด้านั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะท่าที่สองนะคะ せーのおいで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 うさぎうさぎうさぎแปลว่าอะไรคะอุซากิแปลว่าอะไร กระต่ายนะคะ ต่อไปท่าที่สามนะคะ せーのおいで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 コアラコアラโคลาแปลว่าอะไรคะหมีอะไรเอ่ยตัวใหญ่ๆหมีโคล่านั่นเองนะคะ เพลงนี้มีอยู่สามคำศัพท์ด้วยกันนะคะท่าแรกเลยนะคะ แพนด้าแพนด้าท่าที่สองนะคะ อุซากิอุซากิแปลว่ากระต่ายนะคะ และท่าสุดท้ายนะคะ โคลาโคลาโคลาแปลว่าหมีโคลานั่นเองนะคะ เดี๋ยวเด็กๆนะคะ ไปดูคลิปวิดีโอนะคะสำหรับร้องเพลงนี้นะคะ น้องๆในระดับชั้นอนุบาลหนึ่งและชั้นเตรียมอนุบาลนะคะ
おいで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 パンダパンダ。おいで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 うさぎ。
うさぎ。おいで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 、コアラ、コアラ。パンダ、うさぎ、コアラ。できたかな？じゃ、もう一回やってみようね。おいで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 、パンダ、パンダ。おいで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 、うさぎ、うさぎ。おいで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 、コアラ、コアラ。パンダ、うさぎ、コアラ。はい、よくできたね。じゃあ、もう一回やってみようね。おいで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 、パンダ、パンダ。おいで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 、うさぎ、うさぎ。おいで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 、コアラ、コアラ。パンダ、うさぎ、コアラ。さあ、今度はパンダとウサギとコアラを順番にやってみてね。パンダ、ウサギ、コアラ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 。さあ、今度はちょっと早くなりますよ。パンダ、ウサギ、コアラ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 。さあ、最後はもっともっと早くなりますよ。パンダ、ウサギ、コアラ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 。
皆さん、今日はパンダウサギコアラを勉強しましたですから、皆さん頑張ってくださいね。日本語の単語です。パンダ、パンダ、次の単語、ウサギ、ウサギ、最後の単語、コーラ、コーラ。一生懸命ですね。วันนี้นะคะเด็กๆก็ได้เรียนร้องเพลงเกี่ยวกับเรื่องสัตว์นั่นก็คือ เรื่องอะไรเอ่ยมีตัวอะไรบ้างแพนด้านั่นเองนะคะอุซากิกระต่ายนะคะและโคล่าหรือโครานั่นเองน้องๆนะคะอ่าเดี๋ยวอัดคลิปวิดีโอส่งมาให้เซนเซด้วยนะคะดูด้วยนะคะว่าวิดีโอนี้นะคะเพลงนี้มีสัตว์ทั้งหมดกี่ตัวส่งมาให้เซนเซทำท่าด้วยนะคะและอย่าลืมฝึกฝนและทบทวนบทเรียนบ่อยๆนะคะแล้วเด็กๆก็จะเก่งภาษาญี่ปุ่นขึ้นมีพัฒนาการทุกๆด้านในที่ดีขึ้นมากๆเลยนะคะวันนี้นะคะเซนเซก็ขอจบคลิปวิดีโอเพียงเท่านี้ก่อนนะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะอาริกาโตโกไซมัสตาไซโยนาระ。